ร่วมงานกับที่นี่
ผมก็
การเลือกแว่นตาของเรา
ก็ดีใจมากครับเพราะว่าปกติแล้วพวกเราก็ใส่แว่นกันเป็นประจำอยู่แล้วพอได้เหมือนกับว่ามาร่วมงานกับอ่าแบรนด์แว่นแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันเหมาะแล้วก็แบบเข้ากัน
ให้คะแนนกันเท่าไหร่
คะแนนตอนนี้ผมให้
อ่า
เพราะว่าสบายแล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าหล่อมากครับผม
อ่ะโอเคมาอัปเดตงานกันบ้างตอนนี้แบบ BUS นี่แบบวิ่งงานกันแบบว่ารัวๆเลยใช่ไหม
วิ่งจริง ๆ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็เอ่อจริงๆมันมีหลายอย่างมาก ๆ ที่เหมือนอยากให้แฟนๆได้เห็นแล้ว เพราะว่า behind the scene
ใช่
อ่า
หลังกล้องเนี่ยเอ่อที่หลายๆคนยังไม่ได้เห็นมันก็เราก็แบบเหมือนทุกๆวันเลยมีการถ่ายนู่นถ่ายนั่นถ่ายนี่
มี
มีการซ้อมหลาย
อ่า
ๆ งานที่ตอนนี้ก็เหมือนยังยังไม่ถึงเวลาที่จะออกมาโชว์
มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย
ใช่ครับ
ที่ทุกคนยังไม่รู้
ใช
ใช่ครับแบบ
่
อืม
ซึ่งเหมือน ไม่รู้ว่าตื่นเต้นอ่ะอยากอยากให้เห็นแล้ว
ใช่ใช่
อัดอั้นไว้ไงที่แบบว่าบอกมาไม่ได้ว่าแบบว่า
ใช่
ใช่
คือแบบถ้าเกิดมันมีนิดๆหน่อยๆมันก็ได้แหละแต่นี้มันแบบ
มันเยอะอ่ะมันเก็บไว้
มันมันเยอะอะ
เอ
เยอะ
จริงจริงจริง
อ
ครับ
ก็คือแบบถ้าแบบปล่อยมาแล้วแฟนๆจะได้ดูแบบยาวๆไม่ขาดแน่นอน
ครับผมก็เตรียมไว้
ใช่ครับแต่ผมว่า strategy พวกเราก็ดีเนาะหมายถึงว่าบางทีเขาก็เหมือนแบบเหมือนวางแผนไว้แล้วว่า อันนี้ปล่อยตรงไหน อันนี้จะเอ่อไว้ยังไง เพื่อไม่ให้เหมือนกับว่ากระแสมันขาดตอน
อ่า
ก็คือจัดสรรไว้รอบนี้
ครับผม
อ่ะใกล้ๆนี้ก่อนเลยค่ะ
ใกล้ๆนี้พรุ่งนี้เลย
ใกล้ๆนี้เลยพรุ่งนี้นะ
ใช่พรุ่งนี้เลยเป็นยังไงบ้าง
EP สุดท้าย
ครับผม
เอ่อ
เราไป
สิ่งที่แบบว่าแฟนๆต้องห้ามพลาด
คือ EP นี้ทั้ง EP เลยครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าว่าแบบมีกระแสมากมายแน่นอนให้แบบแฟนคลับ ไปตัดชึบชับชึบชับลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใน TikTok นะ
ใช่
ใช่
เพราะว่ามันมันเป็นแบบด้วยความที่มันเป็น EP สุดท้ายด้วยแล้วมันก็เหมือนกับว่าเอ่อคือเหมือนมันเป็นไฟไฟ final ของ BUSSING แล้วบวกกับผมผมคิดว่าเกมใน
อ่า
EP สุดท้ายเนี่ยมันน่าสนุกและแฟนๆหลายๆคนน่าจะรอติดตามครับผม
ใช่
อ่ะแล้วกิจกรรมก่อนหน้าเนี้ยที่เราเคยแบบไปแข่งกับเพื่อนมาหรือว่าไปเที่ยวมามีอันไหนที่แบบประทับใจอยากจะต้องแบบไปซ้ำบ้างอะ
ผมว่า
ไล่มาเลยแล้วกัน
เอาทีละคนเลยละกัน
เอเอมา
อ่าครับผมก็ mission หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสนุกมากคือ mission ดำน้ำครับเพราะว่าเป็นแบบครั้งแรกที่พวก
อืม
เหมือนกัน
เราได้ดำน้ำด้วยกัน12คนแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เอได้ดำน้ำแล้วก็เลยน่าจะหลายๆคนได้ดำน้ำเป็นครั้งแรกด้วย
ใช่ใช่ครั้งแรก
ทุกคนเลย
ทุกคนเลยใช่ไหม
ครั้งแรกครั้งแรกของพี่เหมือนกันใช่
ครั้งแรกทุกคน
เออก็คือเราพวกเราได้แบบเรียนดำน้ำเราก็ได้ดำน้ำได้ทำ
อืม
เรียกว่าอะไร certificate ดำน้ำด้วยกัน
เย็บ
อ่า
แล้วก็ไปดำน้ำด้วยกันครั้งแรกของชีวิตของพวกเราเลยครับก็เป็น mission ที่สนุกมาก
ใช่ ก็ของฮาร์ดมีดำน้ำด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ฮาร์ดอยากไปเล่นอีกรอบคือ parasailing
อ่า
อ๋อ
ใช่
ใช่ใช่
โอ้
รู้สึกว่าไม่ได้เล่นนะส
ไม่ได้เล่น
เอิอไป
ไปนวด
ผมผม
นวด
ไง
ผมนวดผมนวดอยู่ผมนวดอยู่
ใช่ก็รู้สึกว่ามันมันดูท้าทายดีแล้วแต่ว่าพอขึ้นไปเนี่ยมันก็สวยมากจริงๆแบบวิวข้างบนที่เห็นมาเนี่ยคือแบบมันต้องให้เห็นด้วยตาจริงๆอ่ะแบบแบบรู้สึกว่ามันสวยมากใช่
อืม
รอบหน้าก็ต้องชวนน้องที่ไม่ได้ไปเล่นด้วย
ใช่แก๊งนวดอ่ะเดี๋ยวเอาไปให้หมด
ทีมเน็กกูทีมเน็กกู
แล้วก็มีเอที่ไปถ่ายรูปอยู่ตรงนี้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ซ้ำได้ถ่ายรูป
แล้วรูปรูปเป็นไง
รูปก็ก็ไปชมได้ใน IG AA b u s Official
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วพี่พี่อลัน
ผมเหมือนฮาร์ทกับเอเลยก็คือทั้งดำน้ำทั้ง parasailing เพราะว่าชอบแบบทำกิจกรรม outdoor อยู่แล้วครับผมก็แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งแล้วกันก็คือสวนน้ำ
อืม
อ่า
เพราะว่าพวกเราอ่ะพอไปถึงแบบว่า เราก็เหมือนไม่ได้ใช้เวลาในสวนน้ำเยอะขนาดนั้น
อืม
น่าจะมาแค่สามชั่วโมงมั้งซึ่งกับกับสวนน้ำเนี่ยมันแบบว่าก็อาจจะน้อย
ใช่
อืม
อืม
ก็ถ้าไปอีกสองคนก็ตั้งแต่แบบว่าเก้าโมงเช้าจนหกโมงเย็นก็น่าจะดี
เอาให้เปื่อยอ่ะนิ้ว
อ่าใช่
เอาเอาให้นิ้ว
เปื่อยอ่ะ
ใช่เอาให้นิ้วเปื่อย
เปื่อย ส่วนของผมก็อาจริงชอบทุก mission เลยครับแต่ว่าประทับใจ mission ที่ตรังที่แบบว่าเราไปขับรถรอบเมืองเนี่ยไปหาผู้คนหลากหลายแล้วก็ไปทำความรู้จักกับเขามันเหมือนกับว่า
อ่า
feel feel แบบว่าได้ได้พูดคุยกับคนแล้วก็ได้ได้ไปแบบคือคือผมชอบตรงที่มันอยู่กับ local แบบใกล้ชิด
แล้วอย่างเราต้องแบบไปทัวร์สี่ภาคแล้วไหม
อืม
โอ้ย
อ่า
แบบจากกิจกรรมอย่างเงี้ยไปสี่ภาคเลย
จริงพวกเราพวกเราอยากไปมาก
ก็ ต้องต้องรอติดตามดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะผมก็ไม่แน่ใจ
อยากไป เราติดตามครับ
หรือว่า fan con มี fan con ต่างจังหวัดด้วยก็ต้องไปอันนี้ด้วยหรือเปล่า หรือว่ามันมีใน plan แล้วหรือเปล่า
อ๋อ
แปลก
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ๆอ่ะจบอันนี้ไปละกัน เอาที่ปล่อยมาล่าสุดเมื่อวานใช่ไหมคะที่ปล่อยรูปออกมาซิงเกิลใหม่
ใช่ครับ
ซิงเกิลห้า
ซิงเกิลห้าครับ
ซิงเกิล ห้าแล้วเนาะอ่ะปล่อยรูปออกมารู้สึกว่าแบบมีความแตกต่างจากอันถัดมาจากก่อนหน้าเนี้ยใช่ไหม
อ่า
อืม
ผมผมว่าเพลงนี้มันทั้งคอนเซปต์รูปแล้วก็คอนเซปต์เพลงมันมีความโตขึ้นแล้วก็มีความเหมือนสำหรับผมนะ glam ขึ้นนิดนึง เพราะว่าตั้งแต่
อ่า
BUS debut มาเราก็จะมีความเหมือนแบบ street
รี
แล้วก็ local local หน่อยเช่นแบบเห็นได้จาก
อืม
MV แรกของพวกเราที่เราไปถ่ายตรงแบบหน้าวัดพระแก้วอะไรประมาณนี้
อืม
มันจะมีความเหมือนแบบเข้าถึงง่าย
ใช่
พอเพลงเนี้ยได้จากรูปคอนเซปต์เลยแบบมันมีความแบบ glam ขึ้นนิดนึง
อืม
ผมว่าก็อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้ว เพราะว่า
ใช่
ทุกคนน่าจะชอบ น่าจะชอบมากๆ
ใช่
บอกเลยนะว่าเพลงนี้เต้นสุดมากครับ
เป็นสุดมากจริง
สุดนะครับ
เฮ้ยเฉลยแล้วเหรอเพลง
ลงไปแบบ detail อะไรกับเด็กๆบ้าง
อ๋อนึกแป๊บนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนาน
เพลงนี้เหรอครับ
เอ่อ
ชื่อเพลงว่า
Liar
Liar
อ๋อเราเราบอกได้หรือยังนะ
ปล่อยวันที่สิบเอ็ด
น่าจะยังน่าจะยังน่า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 
ของโปรดิวเซอร์ ไม่ได้ใช่ไหม
น่าน่า
อ่าโอเคโอเค
ยังไง
ก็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 มีมีเหมือนเหมือนทุกเพลงที่ผ่านมาครับผมคือได้มีการพูดคุยกับโปรดิวเซอร์แชร์ไอเดียแล้วก็เรื่องของท่าเต้นก็ท่าเต้นมีอะไรบ้างนะ
อ่า
ถ้าเต้นมีการได้
ได้
ได้ได้เต้น
ใช่
ใช่
อ่ะ
อ๋อ
เต้นใช่เต้นดุดัน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ครับเต้นแล้วก็มี
ก็เต้นอะ
ความ
เออมันดู
เซ็กซี่ไหม
ร้าย
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยเหรอ
ๆ
ไม่รู้
เหรอ
มีความร้ายๆมากขึ้นครับ
เหรอ
เอามีรายร้ายราย
ร้ายครับร้ายครับ
ร้ายร้าย
ร้าย
อยากจะแบบฝากอะไรแฟนๆให้ติดตาม
ครับผม ขอบคุณ support ตั้งแต่เดบิวต์มาเลยเพราะว่าคือตอนนี้ fan con เราก็โซเอาแล้วอะจริงๆผมอะผมไม่ได้คิดว่าจะโซเอาเร็วขนาดนี้
ครับผม ใช่ใช่ครับ
เอิ่มตื่นเต้นมากที่จะได้ไปเหมือนแบบทั้งห้าที่ไปเจอ BEUS ในแต่ละภาคแล้วเหมือนแบบว่าก็จะเหมือนภาพที่เราเห็นก็แบบว่า
ใช่
ใช่ครับใช่ก็สำหรับ Thailand Tour พวกเราก็กำลังตั้งใจฝึกซ้อมกันอยู่
ใช่
Busking Thailand พรุ่งนี้ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็เพลง Liar เพลงซิงเกิลที่ 5 ในอัลบั้มของพวกเรา
อืม
ก็วันที่ 11 นี้เพลงปล่อยนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากไปติดตามตัว MV ได้ที่ YouTube Tada Label แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มนะครับ
ครับผม
Streaming นะครับครับผม
ครับผม ครบ
ขออีกขออีกนิดนึงนะเอ่อพอพอดีนี้เป็นสิ่งใหม่สำหรับพวกเราพอเอ้ยที่ผมกำลังจะพูดมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับพวกเราตรงที่ว่าพรุ่งนี้มี special performance ของเพลงนี้
อ่าใช่
ก็คือ Liar
อือฮึ
ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อน หมายถึงว่าไม่เคย perform เพลงที่ยังไม่ปล่อยเลยครับ ก็ฝากติดตาม performance พรุ่งนี้ด้วยนะครับ
อ๋อพรุ่งนี้ อ๋อ
พรุ่งนี้อ่า
ใช่
อาจจะฝากติดตามพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
แคนดิดฝากด้วยครับ
ฝากอันนี้ด้วย KT Optic
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ครับฝาก
ฝาก Police and KTOPTIC ด้วยครับ
โอ้ยน่ารัก
ใช่ครับ
แว่นที่พวกเราใส่อยู่ทั้ง
ที่สุด
4 อันนี้นะครับผม
ครับ
คอลเลคชันใหม่ครับ
Exclusive
Exclusive
ครับผมเอาถ่ายถ่ายรูป
เดินมาบอกว่าแบบอยากได้แว่นทรงน้องฮาร์ทครับเนี้ยได้เลย
อ่า
แม่ทรงเอเอไหม
cap ไป cap ครับ
เขาจะรู้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคได้ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อะถ่ายภาพก่อนค่ะถ่ายภาพ
สองสอง ครับผม
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอให้ทางให้น้องเดินนิดนึงพี่น้องเคลียร์นี้เลยนะโอเคแต่เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ไม่เกินห้านาที
อ่ะน้องๆสี่คนกล้องนี้ลูกกล้องนี้เสื้อแดงครับน้องเอโอเค ขอบคุณครับ
โอเค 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 ได้ โอเค ขอบคุณค่ะอ่าโอเคบ๊ายบายแล้วขอบคุณค่ะบ๊ายบายเดินออกเลยลูก เดินออกเลยอ่ะ
ครับ
หลบที่จะอ่าขอบคุณค่ะ
ครับผม
ได้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดิน
ขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ